แววตาแห่งความสิ้นหวังปรากฏขึ้นในดวงตาของเด็กๆโรงเรียนบ้านบางโง อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีอีกครั้ง หลังโรงเรียนของพวกเขาเคยถูกลอบวางเพลิงมาแล้วสองครั้ง แต่ภาพเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกยิงครูตติยรัตน์ช่วยแก้ว และครูสมศักดิ์ขวัญมา ขณะนั่งรับประทานอาหารกลางวัน เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ท่ามกลางสายตาของเด็กๆและครูมุสลิม โดยไม่ฟังเสียงอ้อนวอน เป็นฝันร้ายที่ไม่อาจลืมเลือน
ผอ.สอนตอนที่คุณครูไม่อยู่
อ๋อแล้วผอสอนดีไหม
ดีดี
อ๋อแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างลูกเนี่ยบางผอไม่อยู่แล้ว
เสียใจ
ไม่แตกต่างไปจากความรู้สึกของครอบครัวครูสมศักดิ์ที่วันนี้เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ และอุดมการณ์ของครูให้จดจำ ซึ่งแม้ว่าจะทำใจไว้บ้างแล้วว่าอาจจะมีวันนี้ เพราะพื้นที่ที่ครูสมศักดิ์ได้รับการบรรจุให้ไปสอนหนังสือ คือพื้นที่เสี่ยง แต่การจากไปโดยไม่ร่ำลา ก็ยากจะทำใจ ทิ้งพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียง และภรรยาที่เพิ่งสมรสได้สามเดือน และยังตั้งครรภ์อ่อนไว้เบื้องหลัง
ตอนตอนแกได้บรรจุพ่อแกแม่แม่ให้เอาก็บอกว่าตรงนั้นนั่นคือจุดของมัน พ่อเขาร้องเขาบอกพ่ออยู่ไหนก็ตาย ถ้าเราไม่สร้างไว้กับเขาเราไม่ทำเวรไว้กับเขาเราก็ไม่ตายแต่เมื่อเราทำเวรสร้างกรรมไว้กับเขาเราก็ตาย แม่ยืนไม่รู้จะทำไงแม่ก็ยืนฟัง
ครูสมศักดิ์และครูตติยรัตน์เป็นครูคนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก และ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เสียชีวิตเพราะเหตุความไม่สงบ และในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม มีครูถูกยิงไปแล้ว สาม คน เสียชีวิต สอง คนและบาดเจ็บ หนึ่ง คน ส่งผลทำให้ครูจำนวนมากขอย้ายออกจากพื้นที่ โดยเฉพาะครูไทยพุทธที่ไม่กล้าไปสอนหนังสือ เพราะกว่าร้อยละแปดสิบของครูที่ตกเป็นเป้าหมาย คือกลุ่มครูไทยพุทธทำให้สมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้สั่งปิดเรียนพร้อมกัน พร้อมยื่นข้อเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างครูและหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อวางแผนดูแลครูอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะกลุ่มครูไทยพุทธที่มีความเสี่ยงสูง และขอให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุยิงครู และขอให้ครูที่ต้องการย้ายออกสามารถทำได้ทันทีหากไม่มั่นใจ และแม้ว่าหลายคนจะมองว่าการปิดเรียนเพื่อเรียกร้องสิทธิของครู หรือการขอย้ายออกทันที จะเป็นความล้มเหลวของระบบการศึกษา แต่ครูหลายคนก็ยังยืนยันว่าอยากมีลมหายใจต่อไป
ซึ่งวันนี้ทำให้คุณครูเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มไทยพุทธและมุสลิมบางส่วนก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยแล้วเขาไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย จะต้องรีบทบทวนจะต้องรีบ สร้างขวัญกำลังใจยังไงผมเองอาจจะเอาไม่อยู่ในเรื่องลักษณะเหล่านี้เพราะว่ามันกระทำแบบท้าทายแล้วก็จับกุมไม่ได้ ทุกครั้งก็จะ ผ่านไปกับสายลม
เรามาแต่ละวันเนี่ยว่าเอ๊ะวันนี้เราจะมาเจออะไรบ้างนะพอกลับไปถึงบ้านตอนเย็นก็โอ้วันนี้เราปลอดภัยแล้ว พอตื่นนอนพอนอนกลางคืนไม่ใช่ว่าเราเรานอนหลับเที่ยเราก็ต้องคิดถึงว่าพรุ่งนี้เรามาจะเจออะไรอีกแบบนั้นนั่นแหละ
การประชุมร่วมระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและตัวแทนครูระหว่างลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้จะได้ข้อสรุปเบื้องต้นถึงแนวทางการรักษาความปลอดภัยครูด้วยการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจดูแลครูใต้และมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเข้ามารับผิดชอบในการแก้ปัญหาแต่ครูหลายคนก็ยังไม่มั่นใจ
อยู่โรงเรียนในนี้เราเราพักข้างในก็คือโออยู่แต่ถ้าสมมติว่าเออแบบมีครูต้องไปพักที่บ้านพักเนี้ยแต่เขาจะต้องไปอยู่ยาบีไปอยู่โรงเรียนบ้านยาบีไปอยู่โรงเรียนอื่นมันก็แบบ มันก็ไว้ใจไม่ได้อะเนาะ
เหตุการณ์การสูญเสียครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ทุกคนก็สะเทือนใจนะคะก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์นี้นะคะแต่สิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือว่าเราจะดูแลสวัสดิการครูอย่างไรการเยียวยาอย่างไรก็จะให้มีอีกคณะหนึ่งนะคะในการที่จะทำงานร่วมกันในการหามาตรการในการดูแล
จากข้อมูลของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้พบว่าการใช้ความรุนแรงในภาคใต้มีแบบแผนที่ซับซ้อนมากขึ้นและมีสถิติการเกิดเหตุเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจโดยเฉพาะเดือนมีนาคมที่มีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเพียงเดือนเดียว หกร้อยสาม คนและในเดือนสิงหาคมเกิดเหตุรุนแรงสูงถึง สามร้อยแปดสิบ เหตุการณ์ทำให้เป้าหมายอ่อนแออย่างครูมีความเสี่ยงมากขึ้น TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน